สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Onmyoji The Card Game นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทามาโมะนะครับ เป็นชิกิงามิที่มาในแพ็คใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Good or Evil นั่นเอง สำหรับทามาโมะนั้นเป็นชิกิงามิประเภท Auto Spell ที่ดึงเอาความสามารถของ Transformation มาใช้เพื่อที่จะได้ทำให้ตัวเองนั้น สามารถที่จะไล่การ์ด Spell Level หนึ่งได้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นชิกิงามิอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับทามาโมะจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna let you.
สำหรับทามาโมะนั้นเป็นชิกิงามิประเภทโจมตีที่ดึงเอาความสามารถของ Transformation มาใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวละครับ ถึงแม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีการระบุว่าทามาโมะนั้นมีลักษณะการเล่นที่ค่อนข้างง่าย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจกับการ์ดพอสมควรเหมือนกันครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับทามาโมะให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาดูในส่วนของการ์ดใบแรก ซึ่งเป็นการ์ดชิกิงามิของทามาโมะกันเลยดีกว่าครับ โดยความสามารถของการ์ดชิกิงามิของทามาโมะนั้นก็คือ เมื่อใดก็ตามครับที่เกิด Effect Transformation ซึ่งก็จะทำให้ทามาโมะนั้นใช้งานการ์ด spell level หนึ่งของตัวเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งหลังจากที่ใช้งานการ์ด spell ไปแล้ว ก็จะทำการสร้างความเสียหายอีกเป็นจำนวน สอง damage ให้แก่ชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Combat Zone แต่หากไม่มีก็จะทำการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นฝ่ายศัตรูทันทีครับ มาต่อกันที่การ์ดใบแรกของ deck นะครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Soul Strike ครับ โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว เราสามารถที่จะเลือกสร้างความเสียหายให้แก่ชิกิงามิศัตรูได้เป็นจำนวน สอง damage ด้วยกัน นอกจากนี้นะครับ หากเราทำการกดใช้งานการ์ดใบนี้ด้วยมือของเราเองนะครับ การใช้งานการ์ดใบนี้ในครั้งถัดไป ไม่ว่าจะด้วยการกดเอง หรือว่าการ์ดใบนี้จะแสดงผลอัตโนมัติด้วยผลของ Transformation นะครับ damage ของการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวน หนึ่ง หน่วยด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด spell ที่มีชื่อว่า Fox Fire โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน สาม damage ให้แก่ชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Combat Zone แต่หากไม่มีก็จะทำการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นฝ่ายศัตรูทันที นอกจากนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งานการ์ดใบนี้ด้วยมือของเราเองแล้ว การใช้งานการ์ดใบนี้ในครั้งถัดไป ไม่ว่าจะด้วยการใช้เอง หรือว่าการใช้งานอัตโนมัติด้วย Transformation damage ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นจำนวน หนึ่ง หน่วยด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาก็ยังคงเป็นการ์ด spell นะครับ โดยการ์ดใบนี้มีชื่อว่า The Falling โดยหลังจากที่เรากดใช้งานการ์ดใบนี้แล้ว จะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน หนึ่ง damage ให้แก่ศัตรูเป็นจำนวน สี่ ครั้งแบบสุ่ม นอกจากนี้นะครับ หากเราทำการกดใช้งานการ์ดใบนี้ด้วยมือของเราเอง การใช้งานการ์ดใบนี้ในครั้งถัดไป ไม่ว่าจะด้วยมือของเราเอง หรือว่าจะเป็นการใช้งานอัตโนมัติด้วยผลของ Transformation ก็จะทำการเพิ่มจำนวนในการสร้างความเสียหายให้แก่การ์ดใบนี้อีกเป็นจำนวน หนึ่ง ครั้งด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ดฟอร์มที่มีชื่อว่า Player โดยหลังจากที่ทามาโมะเปลี่ยนไปใช้การ์ดฟอร์มใบนี้แล้วจะมีโอกาสเกิด Transformation ซึ่งเมื่อใดก็ตามครับที่เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้น ทามาโมะจะทำการกดใช้งานการ์ด spell level หนึ่งแบบสุ่มทันทีเป็นจำนวนหนึ่งครั้งด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด field ที่มีชื่อว่า Glooming Dream โดยหลังจากที่เราทำการกางการ์ด field ใบนี้แล้ว หากเมื่อใดก็ตามครับที่ชิกิงามิศัตรูตาย ทามาโมะจะทำการกดใช้งานการ์ด spell level หนึ่งแบบสุ่มทันทีเป็นจำนวนหนึ่งครั้ง โดยเอฟเฟกต์ของการ์ด field ใบนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง turn ของเราและ turn ของศัตรูครับ การ์ดใบต่อมาครับ เป็นการ์ด combat ที่มีชื่อว่า Blessing Snow โดยการ์ดใบนี้นะครับจะทำให้ทามาโมะสามารถโจมตีระยะไกลได้เป็นจำนวนหนึ่งครั้ง นอกจากนี้นะครับหลังจากที่ทำการโจมตีแล้วก็จะทำการสุ่มใช้งานการ์ด spell level หนึ่งอีกเป็นจำนวนหนึ่งครั้งด้วยกันครับ การ์ดใบต่อมาครับเป็นการ์ด Evolve ของทามาโมะซึ่งหลังจากที่เราทำการกดใช้งานการ์ดใบนี้แล้วนะครับก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีรวมไปถึงพลังชีวิตอย่างละหนึ่งหน่วยอย่างถาวรให้แก่ทามาโมะครับนอกจากนี้นะครับหากเกิด Transformation ทามาโมะจะสามารถสร้างความเสียหายให้แก่ชิกิงามิศัตรูที่อยู่บน Combat Zone แต่หากไม่มีก็จะทำการโจมตีตรงเข้าสู่ผู้เล่นฝ่ายศัตรูได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นจาก สอง หน่วยเป็น สาม หน่วยด้วยกันนอกจากนี้นะครับในทุกครั้งหลังจบ turn ของเราทามาโมะนะครับก็จะทำการกดใช้งานการ์ด spell level หนึ่งแบบสุ่มอีกเป็นจำนวนหนึ่งครั้งด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงการ์ดใบสุดท้ายนะครับเป็นการ์ดฟอร์มระดับ เอส เอส อาร์ ที่มีชื่อว่า Nine Tail Inferno โดยหลังจากที่ทามาโมะทำการเปลี่ยนไปใช้การ์ดฟอร์มใบนี้แล้วก็จะทำให้โอกาสในการเกิด Transformation นั้นสามารถที่จะเกิดขึ้นได้มากกว่าหนึ่งครั้งภายในหนึ่ง turn แต่ก็สูงสุดไม่เกินสองครั้งนะครับซึ่งเมื่อใดก็ตามครับที่เกิด Effect Transformation ทามาโมะจะทำการสุ่มใช้งานการ์ด spell level หนึ่งของตัวเองทันทีเป็นจำนวนหนึ่งครั้งด้วยกันครับ และนี่นะครับก็เป็นการ์ดทั้งหมดของทามาโมะครับ เราจะเห็นได้ว่าการ์ดส่วนใหญ่ของทามาโมะนั้นเป็นการ์ด spell ที่เน้นการโจมตีระยะไกลเป็นหลัก ซึ่งการ์ดแต่ละใบนั้นนะครับสามารถที่จะใช้งานเองก็ได้นะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้งานเองนั้นก็คือจะทำให้ damage ในการใช้งานครั้งถัดไปของการ์ด spell ใบนั้นๆรุนแรงมากยิ่งขึ้น แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยการ์ด spell เหล่านี้นะครับก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้อัตโนมัติจากผลของ Transformation อีกด้วย ซึ่งก็ทำให้เราประหยัดดวงไฟไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อใดก็ตามครับที่ทามาโมะเนี่ยสามารถที่จะใช้งานการ์ด Evolve ไปพร้อมๆกับการ์ดฟอร์มในระดับ เอส เอส อาร์ ได้ ก็ต้องบอกเลยครับว่าในสถานการณ์แบบนั้นทามาโมะจะกลายเป็นชิกิงามิที่มีความน่ากลัวพอสมควรเลยทีเดียวละครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Onmyoji The Card Game ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ก็สามารถไปอุดหนุนกับสปอนเซอร์ของเราได้นะครับ นั่นก็คือร้าน จูบิโกช็อป นั่นเอง รายละเอียดเพิ่มเติมที่ description ด้านล่างคลิปนี้นะครับ และสุดท้ายนี้ครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Onmyoji The Card Game ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
美しさと危うさ、お前にはどちらが見えている？